เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Estate Corner โคราชนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่หนองปลือนะครับ โครงการบ้านสวนหนองปลือนะครับ ใครที่กำลังหาบ้านเดี่ยวราคาไม่ถึง 2 ล้านหาบ้านมือ 2 อยู่เนี่ย แล้วทำเลดีนะครับ อยู่แถวหนองปลือ อยู่แถวโรงพยาบาลค่ายนะครับ หรือว่าแถวโพกลางนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมว่าเหมาะมาก โครงการเนี่ยบ้านสวนหนองปลือเนี่ยมีแค่ 30 หลังนะครับ มีแค่ 2 ซอยด้านหน้ากับด้านนี้นะครับ อยู่ในซอยรวมใจพัฒนา 16 นะครับ เข้าจากเส้นหลักมาประมาณ100กว่าเมตรเท่านั้นเองก็จะเจอที่นี่เลยนะครับ บ้านที่เราจะมาขายวันนี้ดีมาก คือบ้านหัวมุม เป็นบ้านที่มีสวนอยู่ด้วย จะเห็นว่าต้นไม้เยอะมากนะครับ แล้วขายราคาไม่แพงไม่ถึง 2 ล้านด้วยนะครับ เราพาไปเดินดูข้างในกัน ด้วยความที่แปลงหัวมุมนะครับ เขาก็เลยได้มีพื้นที่เยอะกว่าบ้านหลังอื่นด้วยนะครับ แล้วก็จะแต่งสไตล์แบบบาหลีนิดนึงอะครับ ก็คือเป็นบ้านสวนจริงๆอ่ะต้นไม้เยอะมากนะครับ ด้านหน้าเนี่ยโซนด้านหน้านะครับเขาก็จะทำเป็น ทาง เป็นสวนเข้าไปนะ มีต้นไม้ใหญ่ เคยมีต้นหูกระจงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มันก็แผ่มากเขาก็เลยจำเป็นต้องตัดออกหน่อยนะครับ ก็เป็นทางเดินเข้าไปครับ ใครที่ชอบอยู่บ้านสวนอย่างเงี้ย เป็นครอบครัวไม่ใหญ่มากอยู่กัน 2-3 คนนะที่เนี่ยเหมาะมากนะครับ เพราะมีถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็จอดรถได้ 1 คันนะครับ ที่จอดรถยาวมาก รถกระบะยาวๆหรือรถตู้ก็มาจอดได้นะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างสูงอยู่ ซีลิ่งค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็มันมีพื้นที่ด้านข้างนะครับ ข้อดีก็คือมันต่างจากทาวน์โฮมตรงที่ว่ามันมีพื้นที่ด้านข้าง ทางด้านซ้ายและด้านขวาพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะ ฝั่งนี้ก็เหลือเยอะครับ ฝั่งนู้นก็เหลือเยอะ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูข้างในด้านนี้กัน นี่ ก็ค่อนข้างอากาศดีนะ <laughs> เพราะว่าต้นไม้ก็เยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้จุดตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเดินทะลุสวนเข้าไปนะครับ ตามแนวเนี่ย ก็จะเดินไปถึงหลังบ้านได้เลย นะครับ ก็เป็นบ้านไซส์ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่แบบว่าจัด layout ได้ดี มีสวนนะทำให้ร่มเย็น บ้านข้างในก็เลยดูไม่ร้อนมากครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูข้างในกันครับ พาไปเดินดูในตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างจะยกสูงขึ้นมานะครับ ดังนั้นหมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้เลยนะครับ เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวดังนั้นก็จะค่อนข้างจะรักษาความสะอาดได้ดีมาก นะครับ แล้วก็ตัว บ้านเข้ามาในบ้านเนี่ยคุณจะเจอห้องโถง ขนาดนี้นะครับ สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้นะครับ สามารถวางโซฟาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นทางห้องเดินเข้าไปเลย แล้วมันก็จะแจกไปถึง 3 ห้องนอนนะครับ มาข้างในมันก็จะค่อนข้างเย็นเลย เพราะว่าซีลิ่งเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูห้องแรกก่อน นี่ ห้องนี้เนี่ยเขาทำเป็นห้องพระนะครับก็มีขนาดประมาณสัก 4x4 ได้ 16 ตารางเมตรวางเตียงนอนไซส์ queen ได้นะครับใส่ตู้เสื้อผ้าได้สบายเลยนะครับคนที่กำลังมองหาบ้านมือสองนะครับข้อดีก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อคอนโดเนี่ยคุณจะได้อยู่ที่ ประมาณ 30 กว่าตารางเมตรนะครับ ใน แน่นอนว่า คอนโดเนี่ยพื้นที่ ได้น้อยกว่าแต่ว่าทำเลได้กว่า แต่มันไม่เหมาะกับครอบครัวที่มีเกิน2คนน่ะเกิน2คนคุณต้องหาบ้านแล้วแหละแล้วบ้านไซส์นี้ราคาไม่แพงมากนะครับแล้วได้ห้องนอนขนาดใหญ่ ตอบโจทย์ชีวิตมากกว่านะครับ นี่คือห้องนอน master ของที่นี่ นะครับก็จะใส่เตียง king size ได้นะครับมีใส่ตู้เสื้อผ้าใส่พวกนี้ได้บ้านหลังนี้เขาแถมแอร์ให้หนึ่งตัวก็คือตัวนี้แอร์ซัมซุง นะครับอันนี้ห้องที่2นะครับห้องที่3เนี่ยเจ้าของทำเป็นห้องแต่งตัว ก็คือใส่เสื้อผ้าเต็มเลยแต่ถามว่าห้องใหญ่ไหมห้องก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยครับก็ประมาณสักเกือบ20ตารางเมตรได้ในห้องด้านนี้นะครับแล้วเขาจะทำโซนมาไว้ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถทำเป็นโซนครัวได้ นะครับหรือว่าเป็นโซนโถงนั่งเล่นได้นะครับซิลลิ่งก็สูงแต่เขาผลักครัวไปด้านหลังครับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเขาก็เลยต่อเติม เป็นครัวมาไว้หมดเลย เนี่ยครับ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นครัวหมดเลยต่อเติมมาหมดเลยดังนั้นใครที่มีครอบครัวค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ จะต้องทำครัวกินกันนะที่เนี่ยก็เหมาะครับว่าคุณไม่ต้องต่อหลังคาไม่ต้องต่อครัวมาเองนะครับก็แล้วเขาก็ต่อห้องน้ำให้อีกห้องหนึ่งก็กลายเป็น2ห้องน้ำ3ห้องนอนนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านแถวหนองปลืออยู่นะครับ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับหลักๆก็คือมีถึง3ห้องนอน2ห้องน้ำให้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วพื้นที่ตัวบ้านเนี่ย51ตารางวามีสวนด้านนอกให้ด้วยนะครับแล้วก็ใกล้สาธารณูปโภคเยอะมากใกล้เซเว่นใกล้ตลาดหนองปลือเนี่ยห่างกันประมาณสัก 2-3 นาทีเท่านั้นเอง หรือว่าจะไปออกกำลังกายที่บุ่งตะหลัวห่างจากนี่3โลกว่าๆหรือขับรถไปประมาณสัก5นาทีไปโรงพยาบาลค่ายก็นิดเดียวครับประมาณ 5-6 นาทีเข้าเมืองก็ไม่ไกลครับตรงนี้อยู่ในเขตชุมชนเลย ดังนั้นผมว่าตรงนี้ก็เหมาะครับราคาเจ้าของบอกไม่แพงด้วยนะครับเจ้าของบอกไว้แค่185,000 1,850,000เท่านั้นเองไม่ถึง2ล้านได้พื้นที่ขนาดนี้ใครมองหาบ้านมือสองอยู่นะครับผมว่าตรงนี้เหมาะลองเข้ามาดูลองโทรหาเราดูนะครับสุดท้ายใครที่มีบ้านอยู่นะครับยังขายไม่ออกสักทีนะครับโทรปรึกษาเราได้หรือว่ามีคอนโดมีที่ดินนะครับอยากขายก็โทรปรึกษาเราได้แล้วเจอกันในคลิปหน้ากับ Estate Corner โคราชสวัสดีครับ
สำหรับนายหน้า
ที่ต้องการหาทรัพย์หรือลูกค้านะครับที่ต้องการหาทรัพย์เพิ่มเติมคุณก็พิมพ์ไปที่ estate-korat.com ได้เลยนะครับนี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ของเรานะครับจะรวมทรัพย์ทุกประเภทอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยทั้งราคารายละเอียดจำนวนไร่นะครับคุณสามารถมาหาในนี้ได้หรือว่าคุณเข้าไปคลิกที่ Search ครับค้นหาบ้านนะครับในนี้เนี่ยคุณสามารถเลือกประเภทของทรัพย์ได้นะครับว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮม โกดังอาคารพาณิชย์ร้านค้าได้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเลือก จังหวัดได้ด้วยนะครับที่คุณต้องการจะหานะครับหรือว่าใครที่มีงบอยู่แล้วคุณก็สามารถ search ตามงบได้เลยสมมุติว่าเรา search ที่บ้านเดี่ยวนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปในที่บ้านเดี่ยวเนี่ย จะมี list เฉพาะบ้านเดี่ยวออกมานะครับคุณก็จะค้นหาได้ง่ายขึ้นนะครับ พอคุณคลิกเข้าไปเนี่ยคุณก็จะเจอรายละเอียดมีรูปภาพหลายรูปมากเลยนะครับรายละเอียดต่างๆและตัวแผนที่นะครับ คุณสามารถคลิกแผนที่หรือแม้กระทั่งคุณสามารถส่งข้อมูลหาลูกค้าของคุณผ่านทางไลน์ได้ด้วยยอดเยี่ยมมากเลยครับ